Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
การเล่นทองคำกับ
ทำไมทำไมชาวบ้านทางบ้านถึงคำถามคำถามเยอะดีครับคำถามเยอะดี
ค่าเงินอันไหนดีกว่าอ่ะ ระหว่างทองคำกับค่าเงินค่าเงินน่าน่าจะค่าเงินบาทมั้ง
ค่าเงินเหรอ
ยังคือยังไงนะผมไม่ค่อยเข้าใจคำถามนะ
ก็ จริงๆพวกค่าเงินน่าจะเป็น forex ใช่ก็
น่าจะเป็น forex เทรด forex
ฮะ
คือแล้วแต่ประเทศถ้าสมมติจะเล่นค่าเงินเนี่ยเหมือนที่คุณคิวบอกเลยถ้าภาวะเศรษฐกิจของประเทศนั้นดีอ่ะ
ครับ อือฮึ
ส่วนใหญ่ค่าเงินมันจะแข็ง
ครับ
อ่าถ้าสมมติเราเห็น ติดตามถ้าเราชอบติดตามภาพใหญ่อยู่แล้วอ่า ไปติดตามสหรัฐเศรษฐกิจกำลังดีอ่าค่าเงินมีโอกาสแข็งอย่างเงี้ยเราไปเล่นตัวค่าเงินก็ได้นะครับแต่เราต้องมีข้อมูลนะแต่ถ้าจะเล่นแบบหลับตาเล่นเนี่ยทั้งทองคำกับ
อืม
forex เนี่ยเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราชำนาญตลาดไหน
เดี๋ยว
อ่าแต่ถ้าเราบอกว่าอันนั้นคือค่าเงินเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นทองคำบอกว่าอุ๊ย
อืม
ชอบมากเลยเคยศึกษามาปกติทองคำเคลื่อนไหวตรงข้ามกับค่าเงินบาท demand supply ศึกษามาอย่างดีเลย
อือฮึ อือฮึ
อ่ะอย่างเงี้ยเราก็เล่นทองคำเราก็จะเรียกว่ามี มีตลาดที่เราชำนาญมากกว่า
อืม
เราควรจะเล่นตลาดที่เราชำนาญถ้าตลาดไม่ชำนาญอ่ะ
อืม
เราอย่าไปเล่นเพราะเราไม่มีแต้มต่อ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าเงินนี่คือเหมือนกับการเทรดระหว่างค่าเงินระหว่างประเทศอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแต่ทองคำมันก็จะพอๆกันทั่วทั่วโลกป่ะหรือว่า
ทองคำจริงๆมันก็ลิงก์ไปกับค่าเงินต่างประเทศอยู่ดีเพราะว่าเราไม่มีเหมืองทองเนาะ
อ่าฮะ
เรานำเข้ามาจากต่างประเทศอะครับมันมาเป็นดอลลาร์
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ convert เป็นเงินไทยเหมือน
อืม
ตอนคิดราคานำเข้ามาแล้วเราค่อยเอาไป
อ๋อโอเค
อ่า
อืมระหว่างที่เราคุยกันผมได้ เอส เอ็ม เอส จากธนาคารหนึ่งนะเขาบอกว่า ลงทุนกับกองทุน index fund สิ อะไรเงี้ย นึกว่าเขาแบบมีการเทคเทคโนโลยีในการ remarketing ผมได้
เช็คเช็คเสียงฟังเสียง นะครับก็
โอเคอ่ะ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม